สวัสดีครับ พบกับสาระความรู้เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยและสมุนไพรไทยอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เป็นตอนที่ 31 นะครับ ทิ้งช่วงนานนิดนึง เราจะกลับมาคุยกันเรื่องโรคอัลไซเมอร์ครับ สำหรับโรคอัลไซเมอร์นี้ปรากฏว่าสมัยนี้ก็กลายเป็นโรคที่พบได้มากในผู้สูงอายุนะครับ เป็นกันเยอะเลยทีเดียวนะครับ โดยอาการของอัลไซเมอร์ก็จะแบ่งเป็น 3 ระยะนะครับ ระยะแรกก็มีอาการหลงหลงลืมลืม พูดซ้ำไปซ้ำมานะครับ ถ้าเราจะสังเกตนะฮะ แล้วก็เริ่มมีอาการ ซึมเศร้า นะครับ แล้วก็ เริ่มทำกิจวัตรประจำวัน ได้อยู่นะครับ แต่ก็ยัง เหมือนกับว่าไม่เหมือนเดิมนะครับ พอถัดมาในระยะที่2เนี่ย ผู้ป่วยก็จะเริ่มมีอาการที่ชัดเจนขึ้น ความจำก็จะแย่ลงนะครับ แบบประมาณว่าเดินออกจากบ้านแล้วกลับบ้านไม่ถูก หรือเดินไปไหนก็ไม่รู้นะครับ ช่วงนี้ก็จะทำให้เกิดอาการอารมณ์แปรปรวน อาจจะ ทำให้เป็นคน ก้าวร้าวโกรธง่ายนะครับ แล้วก็เริ่มมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน นะครับ บางทีก็จากที่เคยทำปกติชงกาแฟเริ่มไม่ได้แล้ว ที่เคยทำโน่นทำนี่ได้ก็จะเริ่มทำไม่ได้ นะครับ บางครั้งก็มีอาการที่เรียกว่า คล้ายๆกับหลอนนั่นแหละก็ชอบคิดว่า อาจจะมีคนมาทำร้ายหรือคนมาขโมยของอะไรประมาณนั้น นะครับ พอถัดจาก ระยะที่2เนี่ยระยะสุดท้ายก็จะอาการหนักขึ้น ถึงขนาดที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงเลยทีเดียว ซึ่งทั้ง3ระยะเนี่ยจะใช้เวลา ยาว 8 ถึง 10 ปีเลยนะครับ จนกว่าจะเสียชีวิตนะครับ ซึ่งเรียกว่าเป็น อาการที่ค่อนข้างอันตรายนะครับในระยะยาว ทีนี้ เราก็มีสมุนไพรที่ใช้สำหรับดูแลอาการเกี่ยวกับอัลไซเมอร์หรือโรคสมองเสื่อมเนี่ย นะครับในตำรับของหลวงปู่วัดคีรีวงศ์มานำเสนอให้ชมกันและลองไปทำกัน อันนี้ไม่ยากครับ อุปกรณ์ก็แค่มีกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอมหามๆ1หวี นะครับ ได้มาก็เอาไปล้างให้สะอาดเสียก่อน เพราะกล้วยหอมเดี๋ยวนี้เขาพ่นยาเยอะ ถ้าได้จากชาวบ้านที่เขาปลูกเองไม่ได้ฉีดยาก็จะดีมากนะครับ พอล้างให้สะอาดเสร็จแล้วก็เอามาหั่นทั้งเปลือกนะครับ หั่นบางๆนะครับ หั่นทั้งหวีเลย เสร็จแล้วก็เอาไปต้มกับน้ำ3 ลิตรนะครับ พอเดือดแล้วก็กรองเอาแต่น้ำให้ทานก่อนอาหารเช้า ก่อนอาหารเย็นนะครับ ครั้งละประมาณ 60 ซีซี นะครับ ทานไปเรื่อยๆครับ อาการเกี่ยวกับสมองเสื่อมหรืออัลไซเมอร์ก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ ลองไปทำกันดูครับ พบกับสาระความรู้เกี่ยวกับสมุนไพรไทยจากเพจหมอทองใหญ่ในครั้งต่อไปเมื่อไหร่นั้น โปรดติดตามต่อไปครับ สว สดีครับ